ก่อนที่หลวงปู่ใหญ่เสาจะเดินทางออกจากนครพนมเพื่อกลับจังหวัดอุบลราชธานีภูมิลำเนาของท่าน ท่านได้มอบหมายภาระให้ลูกศิษย์อาวุโสแต่ละองค์ หลวงปู่ใหญ่เองท่านจะไปอยู่ที่บ้านขาโคมบ้านเกิดของท่าน สำหรับหลวงปู่ทองรัตน์นั้น หลวงปู่ใหญ่ให้ไปอยู่บ้านชีทวน คำพูดของหลวงปู่ใหญ่แปลเป็นภาษากลางว่า ท่านทองรัตน์เมื่อไปถึงอุบลให้ไปจำพรรษาอยู่บ้านชีทวน ที่นั่นผมเคยไปอยู่ เป็นที่สำคัญ คนที่มีความฉลาดมีมาก คนดีก็มีเยอะ คนที่เกเรก็มีมาก ให้คนอื่นไปอยู่ไม่ได้ เมื่อไปถึงให้ไปรวมตัวกันในเมืองอุบลก่อน เมื่อแบ่งงานกันแล้ว ศิษย์แต่ละหมู่ก็แยกย้ายกันเดินทางไป เมื่อหลวงปู่ใหญ่ไปถึงบ้านขาโคมซึ่งเป็นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้มีญาติโยมจากบ้านชีทวนมากราบนมัสการ พร้อมกับพยายามนิมนต์ให้หลวงปู่ใหญ่ไปจำพรรษาที่บ้านชีทวน แต่หลวงปู่ใหญ่บอกว่าท่านไปไม่ได้ เพราะรับนิมนต์ชาวบ้านขาโคมไว้แล้ว ญาติโยมจากบ้านชีทวนพยายามอ้อนวอนให้หลวงปู่ใหญ่จัดพระองค์ไหนไปอยู่ก็ได้ เพราะพวกเขาศรัทธาพระสายกรรมฐานที่เคยไปสอนชาวบ้านเอาไว้ หลวงปู่ใหญ่บอกว่าถ้าจะเอาพระไปเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ เพราะพระยังไม่มา ชาวบ้านเห็นว่าพระเณรที่บ้านขาโคมมีตั้งเยอะ อีกแค่สามวันก็จะเข้าพรรษาแล้ว จึงขอกับท่านว่า หลวงปู่ข้าน้อย พระอยู่ในวัดคือจังมีหลายองค์อยู่ แบ่งให้ไปก่อนบ่ได้บ่ข้าน้อย หลวงปู่ใหญ่บอกว่า บ้านชีทวนเป็นบ้านเจ้าคัมภีร์ใหญ่ตัว ถ้าให้พระมะเขมะขาไปสิมีเรื่องกัน ถ้าสาก่อนจักสองมือ หมายความว่าให้รอก่อนสักสองวัน พระท่านจึงจะมา ในช่วงนั้นไม่ทราบว่าหลวงปู่ทองรัตน์อยู่ที่ไหน แต่เมื่อหลวงปู่ใหญ่ว่าอย่างนั้น ชาวบ้านก็ดีใจ และกราบอำลาไปจัดแจงกุฏิ ทำความสะอาดวัดรอพระที่จะมาอยู่จำพรรษาให้ เมื่อครบสองวัน ญาติโยมชาวบ้านชีทวนก็มาทวงพระตามที่หลวงปู่ใหญ่บอกไว้ หลวงปู่ใหญ่ชี้ไปที่หลวงปู่ทองรัตน์ซึ่งนั่งคู่กับหลวงปู่กิว่า นั่นเด้พระที่เพิ่นจะไปอยู่กับพวกหมู่เจ้า หลวงปู่ใหญ่จึงบอกให้หลวงปู่ทองรัตน์กับพระอีกสามองค์ ไปอยู่บ้านชีทวน พร้อมกับชาวบ้านที่มารับ และบอกให้หลวงปู่กิกับพระอาจารย์กร และพระอาจารย์บัญชี ไปอยู่บ้านโพนงาม ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทางด้านหลวงปู่ทองรัตน์ท่านต้องเจอปัญหาที่บ้านชีทวนอย่างสาหัสสากรรจ์ที่สุด อย่างที่หลวงปู่ใหญ่บอกไว้ไม่ผิด ซึ่งชาวบ้านพูดภายหลังว่า ปัญหาแต่ละอย่าง ถ้าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ทองรัตน์คงจะอยู่ไม่ได้ เพราะมันหนักมากในการแก้ทิฐิคน ปัญหาอันดับแรกที่หลวงปู่ทองรัตน์ไปถึงบ้านชีทวน พบว่าชาวบ้านแบ่งแยกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกเป็นฝ่ายต่อต้านอย่างรุนแรง เป็นฝ่ายของอดีตพระมหา และผู้เคยบวชเรียนมีความรู้สูง ซึ่งมีความเห็นว่าเป็นพระเป็นเจ้าไปอยู่ป่า นั่งหลับหูหลับตาสิเห็นหยัง แม้แต่คนตาดีๆ มึนตาเบิ่นมันยังบ่เห็น หมายความว่าแม้แต่คนตาดีๆลืมตาดูก็ยังไม่เห็นเลย อีกฝ่ายเป็นฝ่ายศรัทธาพระป่า พูดถึงฝ่ายแรกว่า สร้างเขา คนเขาเว้าเขาบ่เห็นนำเฮา หมายความว่า ช่างเขาเถอะ พวกเขาพูดอย่างนั้น เพราะเขาไม่เห็นด้วยกับเรา หลวงปู่ทองรัตน์ใช้สรรพนามแทนตัวท่านว่าลูก พูดกับญาติโยมว่าพ่อแม่ทุกคน ท่านบอกว่าที่ใช้คำพูดอย่างนั้น ต้องการหัดให้ลูกเขารู้จักพูดกับพ่อแม่ด้วยคำที่สุภาพ เพราะเห็นว่าเด็กใช้คำว่าอีนำหน้าเมื่อพูดกับผู้ใหญ่ เช่น อีพ่อ อีแม่ เรียกผู้พี่ว่าบักนั่น บักนี่ เรียกพี่สาวว่าอีนั่น อีนี่ ฟังดูแล้วไม่น่ารัก หลวงปู่ทองรัตน์มีเรื่องกับกลุ่มผู้หญิงที่มาตักน้ำในบ่อของวัด โดยท่านจัดหาถังน้ำส่วนกลางไว้ให้ แต่ชาวบ้านไม่ยอมใช้ จะใช้ครุถังน้ำที่สานด้วยไม้ไผ่ แล้วใช้ฉันทาไม่ให้น้ำรั่วซึม เมื่อหลวงปู่เห็นก็บอกว่า แม่เอ๋ย อย่าเอาครุลงตักน้ำในบ่อเด้อ ให้เอาครุที่ลูกหาให้นั้นตัก พวกโยมกลุ่มที่ต่อต้านก็พูดโจมตีต่อๆกันว่า หลวงปู่ทองรัตน์นั้นหวงน้ำ พระที่เคยอยู่มาก่อน ไม่เห็นใครเป็นอย่างนั้น ซึ่งท่านก็ให้คำอธิบายว่า เมื่อพวกแม่เอาครุที่มี ข้าวปูข้าวปลามาตักน้ำในบ่อ เมื่อพระเจ้าพระสงฆ์ไปตักน้ำมาฉันกิน เพิ่นก็จะเป็นอาบัติตัว พ่อเอ๋ย แม่เอ๋ย คือพวกชาวบ้านชอบเอาครุใส่ปูใส่ปลา แล้วเอามาตักน้ำในบ่อ กลิ่นคาวที่มันติดตามครุก็จะติดลงไปในน้ำ เมื่อพระตักน้ำมาฉันก็จะทำให้อาบัติ ชาวบ้านก็เข้าใจ เรื่องนี้ก็จบไป ก่อนมาบ้านชีทวนหลวงปู่ใหญ่เสาได้กำชับว่าบ้านชีทวนนี้เป็นบ้านที่มีการศึกษามากเป็นมหาก็เยอะเรื่องที่จะไปพูดเฉยๆไม่มีอุบายจึงยากที่คนเหล่านั้นจะเชื่อเคยส่งพระไปอยู่แล้วต้องหันหลังกลับอย่างไม่เป็นท่าเพราะถูกลองภูมิแม้แต่องค์หลวงปู่ใหญ่เองก็เคยถูกลองดีมาแล้วถ้าบ่แม่นท่านทองรัตน์บ่มีไผสิเอาอยู่ดอก หลวงปู่ทองรัตน์จึงกราบไปยังหลวงปู่ใหญ่และขอรับอุบายจากท่านอยู่บ่อยๆในระหว่างพรรษาหลวงปู่ใหญ่ให้พระลูกศิษย์ทั้งมหานิกายและธรรมยุตไปพักจำพรรษาในที่ต่างๆในละแวกนั้นมารวมลงอุโบสถด้วยกันวัดป่าหนองอ้อบ้านขาโคมที่หลวงปู่ใหญ่พำนักอยู่ต่อมาพระผู้ใหญ่ทางเมืองหลวงทราบเรื่องนี้จึงได้แจ้งมายังหลวงปู่ใหญ่เสาห้ามไม่ให้พระทั้งสองนิกายลงอุโบสถทำสังฆกรรมรวมกันท่านจึงบอกว่าถ้าทางการเขาไม่ให้รวมกันก็ให้ลูกศิษย์แต่ละวัดทำอุโบสถกันเองเมื่อมีงานจึงมาร่วมประชุมปรึกษากัน หลวงปู่ทองรัตน์พยายามสอนให้ชาวบ้านรู้จักเสียสละทานรู้จักใส่บาตรกันซึ่งชาวบ้านกลุ่มต่อต้านก็หาว่าเป็นพระขี้ขอเช่นบ้านที่เคยใส่บาตรแต่คิดว่าพระยังไม่มาหรือมองไม่เห็นท่านก็จะยืนรอจนกว่าโยมจะเห็นแล้วลงมาใส่บาตรแล้วจึงไปบ้านอื่นต่อ เมื่อฝนตกท่านก็บอกชาวบ้านว่าแม่บ่ต้องลงมาหรอกมันเปียกลูกสิไปรับเองคนที่ไม่ชอบก็รังเกียจท่านหาว่าท่านเป็นพระขี้ประจบ ถ้าบ้านไหนไม่เคยใส่บาตรท่านก็พูดขอตรงๆจนเจ้าของบ้านนำอาหารมาใส่บาตรให้พอกลับถึงวัดท่านก็คัดแยกอาหารนั้นออกไม่นำมาฉันเพราะเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ได้มาจากการเอ่ยปากขอพระฉันแล้วต้องอาบัติ ท่านต้องไปขออาหารบ้านนั้นทุกวันจนกระทั่งเจ้าของบ้านมาใส่บาตรเองท่านจึงเลิกพูดขอบางครั้งเห็นกล้วยสุกคาต้นท่านก็พูดกับโยมว่า แม่กล้วยมันสุกคาเครือบ่อยากได้บุญบ่คันอยากได้ก็เอามาใส่บาตรตี้ แล้วท่านก็ยืนรอจนกว่าโยมจะไปตัดกล้วยเครือนั้นมาใส่บาตรเมื่อถึงวัดแล้วท่านก็ไม่ฉันกล้วยนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ชาวบ้านกลุ่มต่อต้านก็แปลเจตนาของท่านว่าเป็นพระขี้ขอทำตัวไม่เหมาะสมแต่ท่านก็ไม่สนใจกับเสียงโจมตีนั้น วันหนึ่งมีโยมบ้านหนึ่งเอาไม้ค้อนสำหรับตอกซิ่วใส่บาตรให้ท่านพอกลับถึงวัดท่านก็บอกพระเณรว่า โยมเขาคือสิคิดว่าทางวัดป่าบ่มีค้อนตอกซิ่วเขาเลยใส่บาตรให้ วันต่อมาเจ้าของบ้านที่ตักบาตรด้วยค้อนก็นำอาหารห่อใบตองห่อใหญ่ใส่ลงในบาตรพอถึงวัดหลวงปู่คัดแยกอาหารดิบอาหารไม่บริสุทธิ์อาหารที่ไม่ควรฉันออกไป แล้วค่อยๆหยิบห่อใบตองห่อใหญ่ขึ้นมาแกะเพราะไม่รู้ว่าข้างในเป็นน้ำหรือเนื้ออย่างที่คาดไม่ถึงมันกลายเป็นกบตัวใหญ่กระโดดแพล่วออกมาท่านรีบตะครุบจับไว้ได้แล้วก็พูดกับกบว่า โอ้ถ้าเขาไม่เอาเจ้ามาใส่บาตรให้พ่อเจ้าก็ต้องลงไปอยู่ในหม้อต้มเขาแล้วหนอแล้วท่านก็ให้เณรนำไปปล่อย กบรอดตายเพราะบาตรพระแท้ๆวันต่อมาท่านก็ออกบิณฑบาตตามปกติโยมคนเดิมคงจะแอบค้ำในใจแต่ท่านก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้เขามีกระดาษจดหมายใส่ลงในบาตรพอกลับถึงวัดก็รู้ว่าเป็นจดหมายของโยมที่โจมตีท่านท่านก็ห่มจีวรเรียบร้อยพาดสังฆาติยื่นจดหมายให้เณรอ่านบอกว่าอ้าวลูกอ่านอมฤตธรรมแน่นี่เทวดาเขาใส่บาตรมาหาฟังยากตัว เณรก็อ่านจดหมายต่อหน้าพระเณรที่นั่นหลวงปู่ท่านนั่งประนมมือตั้งใจฟังอย่างสำรวมใจความในจดหมายว่า พระผีบ้าเป็นพระเป็นเจ้าไม่สำรวมไม่มีศีลไม่มีวินัยประจบสอพลอขอของจากชาวบ้านพระแบบนี้ถึงจะเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไม่นับถือว่าเป็นพระให้รีบออกจากวัดไป ถ้าไม่ไปจะเอาลูกตะกั่วมาฝาก พอเณรอ่านจดหมายจบท่านก็จบมือขึ้นเปล่งวาจาว่าสาธุจนพระเณรทั้งวัดได้ยินทั่วถึงแล้วท่านก็พูดว่าอ้าวเก็บได้ไว้ที่แท่นบูชาเด้อโลกธรรมแปดมันนี่เองแต่ก่อนได้ยินแต่ชื่อมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์โอ้ยของดีตัวนี่สาธุพ่อได้ฟังแล้วแก่นธรรมเพิ่งมาเมื่อนี้เก็บไว้เก็บไว้ หลวงปู่ทองรัตน์ออกไปบิณฑบาตตามปกติโดยไม่แสดงอาการโกรธเคืองหรือไม่พอใจใดๆทั้งสิ้นสองสามวันต่อจากนั้นครอบครัวของโยมคนนั้นเกิดวุ่นวายผัวเมียตบตีกันฝ่ายผัวมีอาการคลุ้มคลั่งหวาดระแวงกลัวจะมีคนมาตามฆ่าต้องไปหลบไปซ่อนตัวอยู่ในป่าญาติพี่น้องต้องนำตัวมากราบขอขมาท่านท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้โกรธเคืองและทำอะไรเขาการเป็นไปทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองทั้งนั้น สุดท้ายหลวงปู่ทองรัตน์ก็เทศให้ฟังถึงโทษและกรรมของการใส่ร้ายคนอื่นและบอกให้ญาตินำกลับไปบ้านโยมคนนั้นก็กลับมีอาการปกติ ต่อมาภายหลังได้สำนึกผิดได้เข้าไปกราบขอขมาโทษและไปอยู่เฝ้าอุปถากหลวงปู่ทองรัตน์ทุกวันแม้ต่อมาหลังจากหลวงปู่ใหญ่เสามรณภาพแล้วท่านย้ายไปตั้งวัดป่าบ้านคุ้มโยมคนนี้ก็ยังตามไปอุปถากรับใช้หลวงปู่เรียกโยมคนนี้ว่าหมาแก้วแต่คนทั่วไปเรียกว่าอาจารย์มหาแก้วเพราะเคยบวชเรียนเป็นเปรียญ สี่ถึงห้า ประโยค เรื่องการกลั่นแกล้งโจมตีลองดีจากชาวบ้านนั้นมีมากมายข้าพเจ้าเอามาเล่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านชีทวนเคยถามท่านว่าท่านถูกแกล้งถูกโจมตีทุกวันท่านไม่โกรธไม่แค้นเขาบ้างหรือถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะหนีไปนานแล้ว หลวงปู่ทองรัตน์ได้ตอบว่าถ้าไถบ้านชีทวนบ่ให้นำสิบ่นี้หมายความว่าถ้าชาวบ้านชีทวนไม่ร้องไห้คิดถึงแล้วท่านจะไม่หนีไปไหนซึ่งก็เป็นความจริงเช่นนั้นในตอนท้าย